ทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็อยู่สนามช้างอารีนานะครับเราไม่รอช้าครับผมไปดูกันเลย มาถึงเราก็เดินเข้าไปเลยนะครับ โฟร์อาซีเอ็น มาทั้งทีไม่ธรรมดาแน่นอนครับเข้ามาก็มีนักเตะมายืนรอรับนะครับเป็นไงล่ะบอกแล้วไม่ธรรมดาขนาดพี่อุ้มธีรทรยังมายืนนะครับน้องๆเป็นไงล่ะครับอันนี้พี่อุ้มธีรทรส่วนให้คนนี้อุ้มไปเก็บก่อนครับทุกคนเราไม่ต้องเสียเวลาดีกว่าเข้ามาถึงผมก็มาให้สัมภาษณ์นะครับไม่ทราบว่าตอนนี้คุณยิงไปกี่ลูกแล้วครับอ๋อผมไม่ได้ยิงครับผมเพิ่งมาครับอ้าวเหรอโอเคครับก่อนเราจะเข้าไปก็มีพิธีกรมาแนะนำนะครับแนะนำเสร็จเราจะอยู่ทำไมล่ะเข้าไปกันเลย เข้ามาแล้วผมขอเดินแอคก่อนนะครับเป็นไงล่ะหน้าอย่างตึงอ่ะแล้วก็เข้ามาถึงสนามสักทีนะครับเข้ามาถึงก็มีแต่คนถ่ายนะครับโฟร์อาซีเอ็น ก็ถ่ายเหมือนกันนะทุกคนดูบรรยากาศในสนามนี่โคตรสวยอ่ะใครเคยมาแล้วกด 1 ไม่เคยมากด 2 อยากมากด 3 นะครับทุกคนอย่าลืมเม้นต์กันด้วยนะและนี่แหละครับภาพบรรยากาศมุมสูงเป็นไงล่ะโคตรสวยอ่ะบอกเลยก่อนกลับก็ขอมายืนแอคก่อนแล้วกันเป็นไงบ้างครับยังรออะครับน้องๆถ้าถามว่าใครเป็นตากล้องก็ประธานอยู่แล้วอะครับน้องๆเพราะว่าใช้ประธานครับชมสนามเสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายภาพกันต่อเลยเนี่ยเป็นไงฉากพร้อมคน